สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 17 ธันวาคม 2565 วันนี้นะอยู่ที่สวนสาธารณะหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดอุบลนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาคุยกับ พวกเราในเรื่องของการที่เราฝึกจิตนะคะ หลังจากที่เรารู้ว่าสิ่งที่เราควรจะทำ ยังไงก่อนที่เราจะฝึกจิตก็คือการ ระลึกรู้ตัวนะ คนที่มีปัญญาเนี่ย จะรู้ตัวว่าตัวเองไม่รู้นะคะ แล้วก็เมื่อถึงเวลาหนึ่งเนี่ย ก็จะเริ่มเข้าสู่ กระแส ของเส้นทางของ ทางพ้นทุกข์นะคะ เราคงจะยังไม่พูดถึงการบรรลุนะคะ แต่เราจะพูดถึงการลด การละ การเลิกสิ่งที่มัน ไม่ดีในอดีตนะคะ แล้วเรามาเริ่มต้นในการที่จะทำให้ชีวิตนี้ อยู่บนทางที่สะอาดสว่างสงบนะ แล้วทีนี้นะคะเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยนะคะ น้อยก็พูดถึงเรื่องที่ ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของทุกๆคน นะคะ ว่าเราสะสมความยึดมั่นถือมั่นนี่มาตั้งแต่เกิดเลยนะ แล้วทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะ ทำตามคำสอนของพระพุทธองค์ก็คือการภาวนาพุทโธนะคะ ซึ่งพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลายนะคะ ที่ท่านได้ละสังขารไปแล้ว และแม้กระทั่งท่านที่ยังมีชีวิตอยู่นะ ก็สอนในเรื่องของการภาวนาพุทโธเพื่อขัดเกลากิเลสที่มันอยู่ในจิตใจนะ เราอยากจะรู้ว่าอะไรที่มันทำให้เรา จิตอ่อนนะกำลังสติกำลังปัญญามีไม่มากพอที่จะเอาชนะตัวเองเนี่ย มันก็มี กิเลส มีอกุศลธรรม อยู่ตัวหนึ่งที่เอาง่ายๆที่คนส่วนใหญ่ทั่วๆไปเนี่ยควรจะรู้นะคะ ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ย เราควรจะรู้จักกับนิวรณ์5หรือ อกุศลธรรมที่ทำให้จิต ไม่มีกำลังในการฝึกเพื่อที่จะเอาชนะจิตใจตัวเอง แล้วให้หลุดพ้นจากความทุกข์ที่เรากำลังมีชีวิตอยู่ นี่แหละ ความทุกข์ที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ อย่างเช่น ความไม่พอใจนะ หรือว่าการไม่สำเร็จ การไม่สมหวังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อกุศลธรรมที่ น้อยอยากจะเล่าให้ฟัง ในช่วงแรกก่อนที่เราจะไป พูดถึงการขัดเกลาอกุศลธรรมนี้ออกเราจะทำยังไงนะคะ ตัวแรกก็คือเรื่องของกามฉันทะนะ กามฉันทะก็คือความพอใจ การพอใจ การชอบ ที่ รูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะ อย่างเช่นหลายๆคนก็ยังติดอยู่ที่ความสวยงามนะ ต้องมีเสื้อผ้าเยอะแยะ หรือต้องมี เครื่องประดับหรือ ติดอยู่ในเรื่องของรสชาตินะ ติดเรื่องของการดื่มการกินนะ แล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องของการสัมผัสหรือการได้ยินในสิ่งที่มันรื่นหูนะ มันจะได้ถูกจริตกับตัวเอง คือยึดติดในตรงนั้น คือกามฉันทะนะ ยึดติดในความพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะก็คือการสัมผัสธรรมารมณ์นะคะ อันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของความพยาบาทนะ หลายๆคนเนี่ยมีความแค้นฝังหุ่นเลย แค้นในจิตใจ ในอดีตนะคะ ซึ่งมันบางทีมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เล็กๆน้อยๆ แต่เราไปยึดติด เราไปจดจำ แล้วก็แบกความอาฆาตพยาบาทนั้นมา จนถึงปัจจุบันก็ยังปล่อยไม่ได้ ไม่รู้วิธีการปล่อย นะคะ ปล่อยออกจากใจทำไม่เป็นนะ อันนี้แหละ เป็นที่น่าเสียดายที่เราเกิดมาในพุทธศาสนาแล้ว แต่เราไม่รู้วิธีการที่จะละ ตรงนั้นนะคะ ที่จะขัดตรงนั้น ที่จะให้ตรงนั้นออกจากใจเนี่ย ทำยังไงเนี่ย เราไม่รู้วิธีการ ตรงนี้แหละที่น่าเสียดายมากเลยที่ ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนแล้วเราไม่เรียนรู้เลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึง อันที่สามก็คือ ความหดหู่นะ ความหดหู่ ถีนมิทธะความหดหู่ใจ ความ เสื่องซึมนะ ยกตัวอย่างเช่นหลายคนอกหักนะคะ อกหักหรือถูกพลัดพรากจากคนที่รักนะ มีคนที่รักสูญเสียไปโดยกระทันหัน โดยที่ไม่ทันตั้งตัว หรือบางคน คิดถึงใครบางคนที่จากไปนานแล้ว แล้วก็ฝังจมอยู่กับอารมณ์นั้นนะคะ เศร้าซึมอยู่กับอารมณ์นั้น แล้วก็อันที่สี่นะ อันที่สี่เนี่ยก็คือเรื่องของความกระวนกระวายใจ ความกังวล ความหงุดหงิดกระวนกระวายนะคะ บางทีเนี่ยเรา อาจจะเป็นห่วงใครสักคนมากเกินไป หรือบางทีเนี่ยเรา ฟุ้งซ่าน เราคิดมากนะ ทำให้เรากระวนกระวาย ตรงจุดนี้แหละที่มันเป็นอกุศลธรรมที่ทำให้เราไม่สงบ นะ ทำให้เราไม่สุข ไม่สงบนะ แล้วก็ มีความรุ่มร้อนนะคะ มีความวิตกกังวลเกิดขึ้นในใจอยู่ตลอดเวลา แล้วก็วางไม่เป็น แล้วก็ไม่รู้ว่าจะวางยังไงนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะ อันสุดท้ายก็คือ เรื่องของความสงสัย ความลังเลสงสัย หรือวิจิกิจฉานะ ความลังเลสงสัย สงสัยใน คนที่ปฏิบัตินะสงสัยใน คนที่มาให้ความรู้นะอย่างสงสัยเนี่ยว่าน้อยรู้จริงหรือเปล่า เขาเป็นคนยังไงนะเมื่อก่อนเป็นคนยังไงตอนนี้เป็นคนยังไงแล้วก็สงสัยว่ามันจะ คำสอนของท่านเนี่ยจะเป็นจริงหรือเปล่านะคะอันนี้ เป็นความสงสัยที่ ไม่สามารถห้ามตัวเองได้นะไม่ เป็นความสงสัยที่ทำให้เราขาดปัญญาในการพิจารณา นะคะ และทำให้เราไม่สามารถออกจากความสงสัยตรงจุดนี้ซึ่งความสงสัยนั่นแหละก็คืออกุศลธรรมที่ทำให้เราเข้าถึงธรรมไม่ได้นะคะทำให้จิตเราไม่มีกำลังนะคะเราก็จะขาดปัญญาในการดับทุกข์ที่มันเกิดขึ้นณขณะเวลานั้นนะคะณขณะที่เรายังดำเนินชีวิตอยู่นี้นะคะ ก็สรุปมีอยู่นิวรณ์5นะก็มีกามฉันทะนะแล้วก็มี พยาบาทนะมีถีนมิทธะคือความ หดหู่เสื่องซึมนะมีอุทธัจจะกุกุจจะก็คือความกังวลกวายความ กังวลนะความรุ่มร้อนนะแล้วก็ อันสุดท้ายก็คือวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยเหล่านี้นะคะอกุศลธรรมเหล่านี้แหละที่ มันทำให้เรา ไม่มีกำลังสติไม่มีกำลังปัญญาในการพิจารณานะ ทีนี้นะคะ ทุกอย่างที่พูดมานะ อกุศลธรรมเหล่านี้นะคะเราสามารถที่จะขัดเกลาออกด้วยคำภาวนาพุทโธ นะคะ คำภาวนาพุทโธเนี่ยตอนเริ่มแรกเลยเนี่ยเราจะต้อง ลืมตาทำก่อนนะคะลืมตาทำก่อนนะคะภาวนาพุทธ หายใจเข้าพุทธหายใจออกโธแล้วมีสติอยู่กับลมหายใจหายใจเข้าพุทธหายใจออกโธนะคะทำไปเรื่อยๆเราไม่สามารถที่จะ ภาวนา พุทโธได้ตลอด 24 ชั่วโมงในระหว่างวันหรือทั้งวันหรอกค่ะเพราะ เราก็ต้องทำกิจอย่างอื่นเราก็ต้องมีเวลาคิดอย่างอื่นแต่หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเวลาว่างอย่างเช่นเราอาจจะขับรถเราอาจจะกวาดบ้านเราอาจจะถูบ้านรีดผ้าหรือนั่งส้วมนะคะหรือเราอาจจะล้างจานนะคะทำกับข้าวอย่างเงี้ยนะคะเราก็สามารถภาวนาพุทโธได้แล้วภาวนาพุทโธ จะช่วยให้เราขัดเกลาอกุศลธรรมออกจากใจได้ยังไงนะคะ เชื่อไหมคะว่าเมื่อก่อนน้อยก็มีคำถามตรงนี้เกิดขึ้นในใจมันก็คือความสงสัยนะคะต่อเมื่อเราได้เรียนรู้จากพระสุปฏิปันโนพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะเราก็ได้มาฝึกปฏิบัติ เมื่อท่านสอนเราก็เอาคำสอนมาปฏิบัติให้มันบังเกิดผล เมื่อมันบังเกิดผลได้ผลลัพธ์ ที่ดีนะเราก็นำมาแบ่งปันนะคะการภาวนาพุทโธเนี่ย คำว่าพุท หายใจเข้าคำว่าโธหายใจออกแล้วเรามีสติอยู่กับคำว่าพุทโธเนี่ยในคำว่าพุทโธเนี่ย ศีลก็อยู่ในนั้น ทำไมเหรอคะเพราะว่าในขณะที่เราภาวนาพุทโธเนี่ยจิตเราจะไม่ได้ นึกถึงการไปเบียดเบียนชีวิตอื่นไม่ได้ไปนึกถึงการเบียดเบียนสัตว์อื่นนะคะไม่ไปนึกถึงการทำร้ายชีวิตอื่นนะคะ จิตเราไม่ได้คำนึงไม่ได้ไปนึกถึงการจะไปฉ้อโกงคนอื่นการจะไปขโมยลักทรัพย์คนอื่นนะในขณะที่เราภาวนาพุทโธเนี่ยจิตเราอยู่กับลมหายใจไม่ได้นึกถึงว่าเราจะต้องไปแย่งแฟนคนอื่นแย่งสามีแย่งภรรยา แย่ง ของรักของใครนะคะในขณะที่เราภาวนาพุทโธเนี่ยเราไม่ได้ไปกล่าวคำนินทาเราไม่ได้ไปเมาส์ใครนะเราไม่ได้ไปว่าร้ายให้ใครนะ ในขณะที่เราภาวนาพุทโธสติเราอยู่กับลมหายใจเราก็ไม่ได้ไปดื่มสุรา นะคะเห็นไหมคะว่า ในคำภาวนาพุทโธศีลก็อยู่ในนั้น และขณะเดียวกันในคำภาวนาพุทโธเนี่ย จิตเราก็เป็นกุศล เพราะจิตเราไม่ไปเบียดเบียนใครให้เสียชีวิตและทรัพย์สิน จิตเราอยู่กับลมหายใจ มันก็จะเบานะเราไม่คิดเรื่องอกุศลเราไม่คิดทำร้ายเบียดเบียนใครเราไม่คิดอยากดีอยากมีอยากเป็นในขณะที่เราภาวนาพุทโธอยู่นั่นคือจิตเราเป็นกุศล นะและขณะเดียวกันนะคะจิตเราก็เป็นบุญ เมื่อเราไม่ได้คิดไปเบียดเบียนใครเมื่อจิตเราเป็นกุศลแล้วนะจิตเราก็สบายใจสบายก็เป็นบุญ นะคะเห็นไหมคะว่าการภาวนาพุทโธเนี่ย แค่พุทโธคำเดียวแล้วเอาสติอยู่กับพุทโธเท่านั้นเนี่ยนะคะเราก็อยู่ในหัวใจของพระพุทธศาสนา ได้แล้วนะคะเมื่อเราทำอย่างสม่ำเสมอ นะเราทำอย่างสม่ำเสมอทุกวัน ทำให้มันเป็นนิสัยทำให้เราติดอยู่กับคำภาวนาพุทโธเพื่อไม่ให้จิตเราไปหลงคิด อย่างอื่นไปหลงยึดในกามฉันทะไปหลงยึดใน ความอาฆาตพยาบาทไปหลงยึดในความ เศร้าโศก คิดถึงไปหลงยึดใน ความกระวนกระวาย การเร่าร้อนความกังวล ไม่ไปหลงยึดอยู่ในความลังเลสงสัย อยู่กับคำภาวนาพุทโธ นะคะ เราทำไปสักพักหนึ่ง นะคะ บางคนที่ตั้งใจทำ ก็อาจจะเห็นผลเร็วประมาณ7วันนะ บางคนที่ทำบ้างไม่ทำบ้าง ก็อาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆนะคะ แต่ทุกอย่าง ก็ต้องลงมือทำนะ ฟังอย่างเดียวแต่ไม่ทำ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็ยังจมอยู่กับทุกข์ ทั้งๆที่เราก็รู้ว่าสาเหตุที่ทำให้เราทุกข์มันคืออะไร แต่เรากลับไม่หาวิธีการที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ ซึ่งพระพุทธองค์ได้ ให้ ความรู้นะ ได้ถ่ายทอดนะคะคำสอนของพระพุทธองค์เพื่อให้เราดับทุกข์ โดยที่ คำว่าดับทุกข์เนี่ย ดับตั้งแต่ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ นะ ส่วนใครที่จะพัฒนาต่อไปนะ จนถึงการบรรลุการเข้าถึงธรรมของพระพุทธองค์ ก็สามารถทำได้นะ แต่วันนี้เราคุยกันในกรณีที่เราเป็นปุถุชนคนธรรมดานะ เป็นใครสักคนหนึ่งที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ เป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะคะ ไม่มีใครที่ มีอาจจะมีน้อยนะคะ ที่ ปฏิบัติแล้วได้ผล แล้วกล้า ที่จะเอามาแบ่งปันแบบนี้ โดยที่ไม่ได้คำนึง ถึงว่า จะมีใครมาชื่นชมมานิยมยินดี อย่างน้อยเนี่ยนะคะ อย่างตัวน้อยเองเนี่ยนะคะ ไม่ได้คำนึงถึงตรงนั้น แต่เรารู้แต่เพียงว่าสิ่งใดที่เราทำแล้วมันได้ผลดีเกิดขึ้นกับเรา แล้วเรารู้ว่าใครๆก็ทำได้นะ องค์ความรู้นี้เราก็อยากจะนำมาแบ่งปันให้กับใครหลายๆคนที่ ไม่รู้วิธีการดับทุกข์นะไม่รู้วิธีการที่จะทำให้เราออกจากทุกข์ตรงจุดนั้น ในขณะที่เรากำลังขมขื่น ในขณะที่เรากำลังโศกเศร้า ในขณะที่เรากำลังอาฆาตพยาบาท หรือโกรธแค้นใคร เคยได้ยินไหมคะ แค้นฝังหุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากจะฝากพวกเราทุกคนนะคะ ให้ลองฝึกนะ ลองฝึกดู ถ้าทำได้ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ดังนั้นนะคะ วันต่อไปก็จะมี องค์ความรู้ที่จะนำมาแบ่งปันให้กับพวกเรานะคะ วันนี้นะคะ กรรมดีกรรมใดที่ทำให้ท่าน ได้ รู้แล้วเป็นกุศลส่งให้ท่านมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสงบสุขมากขึ้น ขอกรรมดีนั้นจงถึงแด่ สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ทุกเหล่าบรรดามี สวัสดีค่ะ